ในสถานที่นี้ ต่างท่านต่างคนก็ต่างล้วนแต่เกิดขึ้นมา ในตระกูลของชาวพุทธ เราท่านทั้งหลายล้วนแต่เป็นชาวพุทธด้วยกันทั้งสิ้น โดยที่มี พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ เป็นหลักไทยของชีวิตของพวกเรา ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงตั้งศาสนา ซึ่งเราเคารพกราบไหว้เราเรียกกันว่าศาสนาพุทธขึ้นมา ศาสนาพุทธนั้นถ้าหากพวกเราเปรียบเทียบกัน ได้อย่างง่ายๆก็เปรียบดุจเหมือนบ่อน้ำสาธารณะ บ่อน้ำสาธารณะนั้นมีความคงเส้นคงวาในความ ชุ่มชื่น ในน้ำนั่นเอง บุคคลใดที่ปรารถนาความชุ่มชื้น เย็นสบายหรืออิ่ม น้ำสำราญจากน้ำบุคคลผู้นั้นจะต้องตักน้ำนั้นขึ้นมาดื่มขึ้นมาอาบ เมื่อเขาตักน้ำขึ้นมาดื่มขึ้นมาอาบเขาย่อมได้รับความชุ่มเย็น จากน้ำแต่ถ้าหากบุคคลใดไม่ตักน้ำขึ้นมาอาบขึ้นมาดื่ม เขามีความเร่าร้อนหิวกระหายอย่างไรเขาก็ยังเร่าร้อนหิวกระหายอยู่อย่างนั้น แต่น้ำนั้นไม่ว่าใครจะตักหรือไม่ตักน้ำนั้นไม่ได้เดือดร้อนหรือไม่ได้ดิบได้ดีไปกับการตักหรือไม่ตัก ไปกับการร่มเย็นหรือเร่าร้อนของบุคคลทั่วไป น้ำก็คงเป็นน้ำอยู่ตลอด เวลา ศาสนาที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้นั้นเป็นหลักธรรมชาติอันหนึ่ง ซึ่งคงเส้นคงวาอยู่ตลอดเวลาอนันตกาล ไม่ขึ้นอยู่กับบุคคลที่จะนำไปปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติแต่มีแต่ความคงเส้นคงวาคำว่าเสื่อมนั้นจะไม่มีในศาสนาเลย แม้ในโลกนี้ทั้งโลกจะไม่มีคนรู้จักศาสนาเลยก็ตามศาสนานี้ก็ยังคงเส้นคงวาไม่มีคำว่าเสื่อม ศาสนานี้เป็นหลักธรรมชาติอันหนึ่ง ซึ่งเป็นหลักตายตัวอยู่อย่างนี้ตลอดอนันตกาล แต่พวกเราท่านทั้งหลาย ถ้าหากพวกเราท่านทั้งหลายพากันน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติแล้วพวกเรานั่นแหละจะได้รับประโยชน์จากศาสนาอย่างแท้จริงชีวิตพวกเราท่านทั้งหลายเกิดขึ้นมาในโลกนี้นะ เราล้วนแต่ปรารถนาความสุขไม่ปรารถนาความทุกข์เราพากันขวนขวายแสวงหามาตั้งแต่รู้เดียงสามาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็ล้วนแต่แสวงหาเพื่อความสุขเพื่อดับทุกข์หรือป้องกันทุกข์ที่จะเกิดขึ้นหรือมีขึ้นในพวกเราแล้วให้ดับไปให้สูญไปหรือไม่ให้เกิดขึ้นมาในชีวิตของเราและได้แต่สิ่งที่มาอำนวยความสุขให้เกิดเป็นความสุขในชีวิตของพวกเรา พวกเราพากันพิจารณาบ้างไหมว่านับตั้งแต่เรารู้เดียงสามาเราแสวงหาอะไรบ้างที่เราคาดหมายว่าความสุขเราพากันว่าสิ่งใดที่เป็นความสุขหรือ หรือจะคาดหมายไปตามสังคมนั้นหรือไปคาดหมายไปตามความทะเยอทะยานอยากของเราก็ตาม เราว่าเงินทองเอกเงินทองจะมีความสุขหรือยศถาบรรดาศักดิ์มีความสุขหรือคู่ครองมีความสุขหรือ สิ่งเครื่องประดับตกแต่งมีความสุขหรือสิ่งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ก็ล้วนแต่เป็นเป็นไปเพื่อความสุขพวกเราพากันขวนขวายแสวงหามา ด้วยความดิ้นรนเหน็ดเหนื่อยเมื่อหิว อย่างไรเราก็ยอมสละความเหน็ดเหนื่อยเมื่อหิวเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านั้นมา แล้วชีวิตของพวกเราเราได้มาได้มาเกาะโกยเข้ามาได้มา นั้น จนกระทั่งถึงบัดนี้ เราพากันย้อนเข้ามาพิจารณา บ้างหรือไม่ การขวนขวายตามความคาดหมายของพวกเราและเราได้มามากมายไก่กองจนเหลือล้น ในความจำเป็นของพวกเรานั้น มีส่วนใดบ้างที่เป็นความสุข เราพากันย้อนมาพิจารณาดูตัวของเราเองอย่างเป็นธรรมแล้ว เราจะเห็นอย่างชัดเจนว่าชีวิตของพวกเรานั้น นับวันมีแต่เพิ่มภาระมากขึ้นนับวันมีแต่เพิ่มความพะรุงพลังเพิ่มความยุ่งเหยิงวุ่นวายเพิ่มปัญหามากขึ้น ส่วนความสุขนั้นนับวันจะห่างเหินพวกเราไปเรื่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆธาตุขันธ์ร่างกายของพวกเราหรือ มันก็เราค่ำค่าแก่เฒ่าลงไปทุกวันทุกวันไอ้ความแก่เฒ่าความค่ำค่าแห่งธาตุขันธ์ร่างกายนี้มันพร้อมกับนำเอาความงกงกเงินเงินความเจ็บไข้ได้ป่วยความทุกข์ยากลำบากเข้ามาสู่ชีวิตของพวกเรามากขึ้นมากขึ้น ผลที่สุดชีวิตของพวกเรานับตั้งแต่วันเกิดกระทั่งถึง วันตายนะ เราจะไม่พบสัมผัสกับความสุขเลย ก็เพราะพวกเรามองแต่ธาตุขันธ์ร่างกายนี้ว่าเป็นความสุขที่เราจะแสวงหาความสุขให้แก่เรือนกายนี้ได้แต่เรือนกายนี้ที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้นั้นเป็นกองทุกข์อย่างแท้จริง นับตั้งแต่จุดเริ่มต้นท่านบอกว่าชาติปิตุฆาชราปิตุฆามรณังปิตุขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปยาสาปิตุฆา อาปเยหิสัมปโยโคดุโคปิเยหิวิปโยโคดุโคยัมปิชังนรปติตัมปิตุขัง ท่านบอกเราเริ่มขึ้นมาด้วยความทุกข์เริ่มขึ้นมาจากการเกิดเกิดขึ้นมาด้วยการร้องไห้ การร้องไห้ก็ก็แสดงเป็นเครื่องหมายแสดงถึงความทุกข์อยู่แล้ว แม้กระทั่งจุดสุดท้ายความตายก็ ก็พร้อมกับการร้องไห้อีกแม้คนตายจะไม่สามารถร้องไห้ได้ก็ตามแต่ก็เป็นสาเหตุให้คนอื่นร้องไห้ เพราะนั้นการเริ่มต้นโดยร้องไห้และจบจุดสุดท้ายด้วยการร้องไห้ มันจะเป็นสุขได้อย่างไร ส่วนในท่ามกลางของความร้องไห้ตั้งแต่เริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายนั้น ความแก่ท่านก็บอกเป็นทุกข์ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นทุกข์ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ความ ความไม่สบายกายไม่สบายใจก็เป็นทุกข์ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความได้ในสิ่งอันไม่เป็นที่ปรารถนาก็เป็นทุกข์ มันล้วนแต่จมอยู่ในกองทุกข์อยู่ตลอดเวลา แล้วส่วนใดแล้วเป็นสุข เพราะนั้นถ้าหากพวกเราพากันมองหาความสุขที่ธาตุขันธ์ร่างกายแล้ว เราจะจมอยู่ในกองทุกข์อยู่ตลอดเวลา แต่การเกิดขึ้นมาของพวกเรานั้น เราเกิดขึ้นมาเราไม่ได้มีแต่ธาตุขันธ์ร่างกายเรามีจิตใจพร้อม จิตใจนี้แม้เราจะสัมผัสจับต้องไม่ได้ มองด้วยตาเนื้อไม่เห็นก็ตามแต่เราก็สัมผัสได้ด้วยความรู้สึกของเราสุขทุกข์มันอยู่ที่ไหน แม้เราจับต้องไม่ได้แต่แต่เราก็สัมผัสได้ด้วยความรู้สึกของเรา นั่นแหละตัวจิตอย่างแท้จริง เพราะนั้นธาตุขันธ์ร่างกายอันนี้จึงเป็นกองทุกข์แต่เป็นกองกองทุกข์กองไร้สาระอย่างแท้จริงแต่พระพุทธเจ้าของพวกเรานั้น ท่านมีความเฉลียวฉลาดเป็นนักปราชญ์เลิศของโลกท่านรู้จักเอาสิ่งที่ ไม่เป็นสาระหรือกองทุกข์นี่แหละมาสร้างกองสุขขึ้นมามาสร้างสาระขึ้นมา สิ่งที่จะเป็นสาระขึ้นมาได้ก็คือใจของพวกเราเองใจของเราจะมีสาระเป็นสุขขึ้นมาก็เพราะมีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง เมื่อใจดวงใดก็ตามมีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้ว ใจนั่นแหละจะมีความสุขอย่างแท้อย่างแท้จริงใจจะมีความสุขอย่างแท้จริงเราก็ต้องอาศัยธาตุขันธ์ร่างกายอันนี้แหละมาเป็นเครื่องมือ ในการสร้างสุข ในการสร้างสาระขึ้นมาเพราะในการได้กายอันนี้มาเราจึงได้เครื่องมืออันประเสริฐ แต่พวกเรานะ ด้วยโมหะความลุ่มหลงที่ครอบงำจิตใจในสภาพฐานะของปุถุชน เราจึงกี่ภพกี่ชาติเรามามีแต่ความสงวนรักษามีแต่ความดูมีแต่การดูแลเครื่องไม้เครื่องมือแต่ไม่เคยเอาเครื่องไม้เครื่องมือนั้นไปสร้างแก่นสารสาระประโยชน์ให้เกิดขึ้นเลย ผลที่สุดเราก็มีแต่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวมีแต่ความทุกข์ยากลำบากอยู่ตลอดเวลาในการบำรุงบำเรอในการดูแลในการเยียวยาธาตุขันธ์ร่างกาย อันนี้ถึงที่สุดแล้วก็คือความแตกดับ ชีวิตของพวกเรานั้นจึงเป็นโมฆะมาตลอดเวลากี่ภพกี่ชาติจนนับไม่ได้แต่บัดนี้ พวกเรามีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอก ของโลกเป็นผู้ชี้แนวทางให้แก่เราแล้ว ชี้แนวทางที่เราจะก้าวเข้าไปถึงจุดมุ่งหมายอันนั้น นับตั้งแต่เบื้องต้น คือการอบรมจิตอบรมใจนี่แหละเป็นหลักสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะเข้าไปถึงตัวสุขอย่างแท้จริง ตอนนี้การอบรมจิตอบรมใจนะ เราจะอบรมได้อย่างไร ร่างกายกับจิตใจนะ มันเป็นส่วนตรงกันข้าม ตรงกันข้ามทุกสิ่งทุกอย่าง ชอบก็ตรงกันข้าม ได้รับก็ตรงกันข้าม ร่างกายของพวกเรานะ มันต้องได้รับการเคลื่อนไหว มันจึงมีกำลัง แต่ร่างกายนั้นก็ชอบอยู่นิ่งๆถ้าหากอยู่นิ่งๆไม่มีกำลังแต่ร่างกายก็ชอบอยู่นิ่งๆ เพราะฉะนั้นการที่เราปรารถนามีกำลังเราก็ต้อง บังคับร่างกายหรือฝืนฝืนความต้องการของร่างกาย ฝืนความร่างกายของเราฝืนร่างกายของเราให้มันไปขยับเขยื้อน ให้มันไปเคลื่อนไหว เช่นนักกีฬา นักกีฬาเขาได้เคลื่อนไหวร่างกายของเขาได้อบรมร่างกายของเขาฝึกฝนร่างกายของเขาด้วยการเคลื่อนไหว ต่างๆนานาแม้จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวเหนื่อยไหลใครย้อยอย่างไรก็ตามเขาก็อดทนเขาก็ต่อสู้ ผลที่สุดร่างกายของเขานั่นแหละเลยเป็นร่างกายที่สมบูรณ์เป็นร่างกายที่มีกำลัง สามารถทำอะไรแปลกๆมากมายไกลกองเหนือยิ่งกว่าพวกเราที่จะสามารถทำได้ เช่นเราดูนักกีฬาต่างๆดิ แต่ร่างกายมันชอบอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน แต่กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนชอบแต่การอยู่นิ่งๆที่สุดเลยร่างกายนั้นเป็นร่างกายที่ไม่มีกำลัง มีแต่ความอ่อนเปลี้ยเพลียแรงมีแต่ความอ่อนแอ เพราะนั้นเมื่อเราปรารถนากำลังเราก็ต้องบังคับร่างกายของเราให้ไปเคลื่อนไหว ส่วนจิตใจนั้นเป็นฝั่งตรงข้าม จิตใจนั้นมันจะต้องอยู่นิ่งมันจึงมีกำลัง แต่ใจนั้น ก็ชอบเคลื่อนไหว ชอบเคลื่อนไหวโดยการคิดปรุงแส่ใส่ยุ่งเหยิงวุ่นวายปรุงนั่นปรุงนี่อดีตอดีตอนาคตเกาะเกี่ยวยุ่งเหยิงวุ่นวาย นำเอาแต่ อารมณ์เรื่องราวเข้ามาแผดเผาจิตใจให้จิตใจได้รับความเร่าร้อนจิตใจได้รับความขุ่นมัว วุ่นวายอยู่ตลอดเวลาจิตใจนั้นก็เลยเป็นจิตใจที่ไม่มีกำลัง เพราะนั้นโดยธรรมชาติของใจโดยความเคยชินของใจมันชอบมันมันชอบเคลื่อนไหวแต่การเคลื่อนไหวของใจนั้นไม่มีกำลัง ใจนั้นต้องอยู่นิ่งมันจึงมีกำลัง เพราะนั้นเมื่อเราปรารถนาให้ใจนิ่งเราก็ต้องบังคับใจ ให้ฝืนใจจากความปกติของใจที่เคลื่อนไหวให้มันมาอยู่นิ่ง งานที่เราจะมา บังคับใจของเราให้อยู่นิ่งได้นะ ใจนั้นจะต้องมีหลักยึด เราก็ทราบอยู่แล้วว่าปกติของใจนั้นมันจะจะจะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลามันจะอยู่เฉยๆของมันเองไม่ได้เมื่อเราต้องการให้ใจมันอยู่นิ่ง เราก็ต้องมีกุศโลบายอันใดอันหนึ่งมาให้ใจมันยึด อันนี้เรากุศโลบายอันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าการภาวนา เราก็ต้องมาฝึกการภาวนา ฝึกการภาวนาโดยให้ใจของเรามีหลัก ธรรมอันใดอันหนึ่งไว้ยึดไว้มันเป็นหลักยึดของจิต เช่นว่าเราจะวาอานาปานสติคือการกำหนดลมหายใจเข้าออกมาเป็นหลักยึดของจิต ในขณะที่เรานั่งอยู่เราก็หายใจเข้าหายใจออกให้มีความรู้สึกอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ไอ้ความรู้สึกไอ้จิตที่รู้รับรู้ลมนี่แหละ ไอ้ผู้ที่รับรู้ลมนี่แหละคือใจ ใจนั้นให้มันแนบสนิทอยู่กับลมเข้าลมออกอย่าให้มันปีกแวะจิตที่จะไม่ปีกแวะคือผู้รู้จะไม่ปีกแวะออกไปจากลมหายใจเข้าหายใจออกเพราะมีสติกำกับไว้ สติก็คือการความระลึกได้ถึงลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่ตลอดเวลา เมื่อเรามีความระมัดระวัง คือมีสติกำกับจิตอยู่ อย่างไม่ขาด ว่าขาดตอนแล้วจิตของเราก็จะอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ได้อย่างแนบสนิท หรือถ้าหากเราสะดวกเอาคำบริกรรม นึกในใจว่าพุทโธพุทโธพุทโธมากำกับจิต เราก็ใช้เฉพาะ คำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธนั้นเรามากำกับจิตไว้ ด้วยความระมัดระวังคือมีสติ เมื่อพวกเราพากันระมัดระวัง รักษาจิตให้อยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธในขณะที่เรานั่ง เราเรียกกันว่านั่งภาวนา ในขณะที่เราเดินอยู่เราเรียกกันว่าเดินจงกรม ในขณะที่นั่งก็ตามเดินก็ตามให้เรามีสติ ระมัดระวังรักษาจิตไว้มันต่อเนื่องอยู่กับลมหายใจหรืออยู่กับพุทโธพุทโธอย่างต่อเนื่อง แม้ในเบื้องต้นใหม่ๆเพราะความไม่คุ้นเคยมันจะปลีกแวะออกไปคือเผลอ มันก็เป็นธรรมดา ของจิตที่ยังไม่ได้ คุ้นเคย แต่เมื่อเราพากันพยายามฝึกฝนอบรม มันก็ค่อยๆคุ้นเคยไปเรื่อยๆความระมัดระวังก็แนบแน่นขึ้นมา เป็นความเคยชินของจิต เมื่อมากเข้ามากเข้ามันก็เลยแนบแน่นกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจิตคือเป็นปกติของจิตที่มีความระมัดระวัง ไอ้ความระมัดระวังที่มันเป็นปกติของจิตนั่นแหละคือสติมันแน่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจิตมันเป็นสัมปชัญญะคือรู้ตัว รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาพอเรากำหนด พุทโธพุทโธมันก็รู้อยู่แต่พุทโธพุทโธมันไม่ปลีกแวะออกไป เมื่อไม่ปลีกแวะออกไปแล้วจิตมันอยู่กับพุทโธพุทโธอารมณ์เรื่องราวต่างๆที่เคยครอบงำจิตมันก็จางออกไปจิตก็ไม่ออกไปปรุงแต่ง คิดปรุงออกไปตามอดีตอนาคต จิตอยู่กับพุทโธได้แน่นเข้าแน่นเข้าจิตก็นิ่งเข้านิ่งเข้ามันก็ได้พักเต็มที่ พอจิตนิ่งละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไป ถึงที่สุดจิตนั้นก็หยั่งเข้าสู่ ความรวมตัวของจิตเอง การรวมตัวของจิตเนี่ยมันจะหยั่งเข้าสู่ความสงบ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งร่างกายนี้ก็มีมีอยู่ในความรู้สึกของจิต จิตนั้นจะสงบแน่นอยู่ตอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งอิ่มความอิ่มของจิตจิตมันอิ่มในความสงบแล้ว จิตนั้นก็ถอนตัวออกมา จากความรวมตัว พอจิตถอนออกมาจากความรวมตัวนั่นแหละจิตนั้นแหละจะเป็นจิตที่ต่างจากจิตที่ไม่เคยมีความสงบมากมายไกลกอง จิตที่ถอนออกมามีความสงบแล้วถอนออกมานั่นแหละมันจะมีความหนักแน่นมีความตั้งมั่นมีความหนักแน่นมีความมั่นคงที่เราเรียกกันว่าสมาธิ นั่นสมาธินี่เลยจะเป็นกำลังของจิตจากนั้นจิตนี้จะมีกำลัง ก็เปรียบประดุจเหมือนนักกีฬาที่ก็มีกำลังทางร่างกายอันนี้จิตมันมีกำลัง พอจิตมีกำลังเราจะไปพิจารณา ชำระสิ่งที่ครอบงำหมักหมมอยู่ภายในจิตในใจมาแต่ไหนแต่ไรมันก็จะ หลุดล่วงออกไปด้วยปัญญา ของเราเอง เพราะสิ่งต่างๆที่พาที่มันครอบงำอยู่กับจิตนั้น จนกระทั่งจิตเองแท้ๆเราไม่เคยสัมผัสเลยพระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ว่าพระพัสระมีดังจิตตังภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจิตเดิมเรื่องประภัสสร คือจิตเดิมแท้จริงแล้วมันมีแต่ความสุขสว่างไสว แต่ก็เพราะโมหะความลุ่มหลงของพวกเรานั่นแหละ มันจะปล่อยให้กิเลสไหลเข้ามาครอบงำจิต ให้มีแต่ความมัวหมองมีแต่ความฟุ้งซ่านมีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวาย เราก็เลยสัมผัสแต่ความมัวหมองความ ยุ่งเหยิงวุ่นวายนั้นเป็นตัวจิต จริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นเป็นตัวเคลือบแฝงครอบงำจิตเหมือนกับพระอาทิตย์พระจันทร์ พระอาทิตย์พระจันทร์ดวงแท้จริงแล้วมันมีแต่ความสุขสว่างไสวจนเปรียบเทียบไม่ได้ แต่อาศัยเมฆหมอกมาบดบังไว้ มันก็เลยเราสัมผัสแต่ความมัวหมองความขุ่นมัว แต่ความขุ่นมัวนั้นมันไม่ใช่พระอาทิตย์พระจันทร์ มันเป็นเมฆหมอก ที่มาบดบังพระอาทิตย์พระจันทร์ไว้ ถ้าเราเบิกเมฆหมอกนั้นออกไปแล้วพระอาทิตย์พระจันทร์นั้นจะแสดงตัวตนออกมาอย่างแท้จริงสุขสว่างไสว จนหาอะไรประมาณนี้ได้ นั่นแหละจะมีพลังอย่างมากมายมหาศาลจนเปรียบเทียบไม่ได้จิตของพวกเราก็เช่นกัน ถ้าเบิกออกไปแล้วเบิกสิ่งที่เชื่อแฝงอยู่กับจิตออกไป ด้วยปัญญาของเราเอง นับตั้งแต่ปัญญาเข้าไปคุยเกี่ยวพิจารณา ในสิ่งที่ จิตมันลุ่มหลงอยู่ เบื้องต้นก็คือร่างกายอันนี้ จิตมันหลงมาแต่ไหนแต่ไรจากร่างกายอันนี้เนี่ยที่ยึดมั่นถือมั่นใน ว่าอัตตาตัวตน พออัตตาตัวตนแล้วมันก็มีพอมีตัวตนแล้วมันก็มีของตนอีก จากตัวตนจากของตนมันก็ไปตั้งความหวัง จากตั้งความคาดหมายว่า ตนต้องการเป็นอย่างนี้ไม่ต้องการเป็นอย่างนั้นต้องการเป็นอย่างนั้นไม่ต้องการเป็นอย่างนี้ แต่โดยธรรมชาติแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เขาเป็นสัจธรรมอันหนึ่ง เขาเป็นอย่างไรเขาเป็นอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา เขาเคยแก่เขาก็แก่เคยเจ็บเขาก็เจ็บเขาเคยตายก็ตาย เพราะฉะนั้นความแก่ความเจ็บความตายนี่มันมันเป็นอยู่อย่างนั้นมาตลอดอนันตกาล มันไม่มีใครไปตั้งไม่มีใครไปปรุงแต่งขึ้นมาแต่มันเป็นอย่างนั้นมาตลอด แต่เราไปตั้งความปรารถนาความต้องการไว้ ว่ามันเป็นเราเป็นของเราเราก็ไม่ต้องการแก่ไม่ต้องการเจ็บไม่ต้องการตาย พอมันแก่มันเจ็บมันตายแล้วเราเนี่ยแหละก็ทุกข์ ไม่ใช่ความแก่ความเจ็บความตายมันเป็นทุกข์ แต่เราเป็นเป็นผู้ทุกข์เพราะความไม่ต้องการแก่ไม่ต้องการเจ็บไม่ต้องการตาย และไอ้ความแก่ความเจ็บความตายมันฟังเราไหมล่ะมันไม่ฟังเราก็เพราะมันเป็นธรรมชาติอันหนึ่ง พระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยท่านจึงสอนพวกเราให้ใช้ปัญญาพิจารณาให้เขาไปถึงความเป็นจริง ถ้าปัญญาเข้าไปถึงความเป็นจริงแล้ว ถอดถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นถอดถอนโมหะความลุ่มหลงออกมาแล้วเราจะอยู่กับความเป็นจริงได้อย่างอาถรรพ์ เช่นพระพุทธเจ้าของพวกเรา พระสงฆ์สาวกอรหันต์ ของพวกเราที่เรากราบท่านทั้งหลายเหล่านั้นว่าสังฆังสรณังคัจฉามินะ ท่านทั้งหลายอยู่กับเหล่านั้นล้วนแต่อยู่กับโลก เดินดินกินข้าวแกงอย่างพวกเรานี่แหละ แต่ท่านไม่มีทุกข์จากโลกอีกต่อไป แต่พวกเราก็เดินอยู่กับท่านกินอย่างกับท่าน แต่ทำไมเรามีแต่กองทุกข์ ก็ทุกข์จากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นจากความคาดหมายด้วยโมหะความลุ่มหลงของเราเองนั่นแหละ พระพุทธเจ้าพวกเราท่านไม่ได้แตกต่างจากพวกเราท่านมีหิวมีหนาวมีร้อน มีง่วงเหงาเหานอนมีปวดขับถ่ายเหมือนพวกเรา ท่านก็ดำเนินชีวิตอย่างพวกเราแต่ท่านไม่เคยทุกข์ แต่แล้วเรามาพิจารณาดูว่าพวกเราทุกข์อยู่ที่ไหน ไอ้ร่างกายเรามันเป็นเช่นนั้นเอง มันไม่ได้แตกต่างกันแต่ทุกข์มันทุกข์อยู่ที่จิต แล้วเราจะไปชำระที่ไหน ถ้าเราจะไปชำระที่กายเราจะไปแสวงหามาที่กายแล้วทุกข์มันจะหลุดไปได้อย่างไร มันคันอยู่ที่ศีรษะแต่ไปเกาที่หลังแล้วมันจะไปหายคันเลย คันศีรษะเกาลงไปที่ศีรษะมันหายคันได้แน่นอนทุกข์มันอยู่ที่จิตชำระลงไปที่จิต ถ้าชำระทุกข์มันหลุดสิ้นออกไปแล้วสุขไม่ต้องไปถามหา เปรียบประดุจเหมือนเสื้อผ้าของพวกเรามันสกปรกอะไร ถ้าปรารถนาความสะอาดแล้วไม่ต้องไปขวนขวายแสวงหาความสะอาดที่ไหนมาใส่ลงไป เพียงแค่พยายามชำระความสกปรกให้มันหลุดออกไปเถอะความสะอาดมันปรากฏขึ้นมาเอง แต่ถ้าพวกเรามัวลุ่มหลงมัวเมาอยู่กับการแสวงหาความสะอาดมาใส่ลงไป คาดหมายว่าอะไรมันเป็นความสะอาดแล้ว ก็แสวงหาความสะอาดนั้นมาใส่ลงไปในเสื้อผ้าของเรา นับวันเสื้อผ้าของเรามีแต่ความพลุพลังมากขึ้น จะไม่เจอเลยความสะอาด แต่ถ้าพวกเราพากันชำระความสกปรกออกไป ชำระความสกปรกออกไป ความสะอาดเราไม่ต้องไปแสวงหาเลยมันจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับความสกปรกหลุดออกไป ความสุขที่แท้จริงก็เช่นกันเราไม่ต้องไปแสวงหาเลย พากันชำระ ความทุกข์ ที่มันบีบคั้นอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราด้วยโมหะความลุ่มหลงเนี่ยออกไปด้วยปัญญา มันพิจารณาด้วยการภาวนา เราไม่ปฏิเสธวัตถุภายนอก ในการแสวงหา ลาภยศสมบัติพัสถานอาหารการบริโภคต่างๆรวมกันเรียกว่าปัจจัยสี่ นับตั้งแต่การแสวงหาวิชาความรู้ เพื่อเป็นเครื่องมือให้ได้มาซึ่งวัตถุสิ่งของต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น แต่ให้พากันทราบไว้ด้วยว่า สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น มันเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงร่างกาย เป็นสิ่งที่ให้ร่างกายเราพึ่งพาอาศัย แต่จะมันจะเป็นจะมากมายไก่กองขนาดไหนมันจะหล่อเลี้ยงร่างกายขนาดไหนมันก็หล่อเลี้ยงไว้ได้ช่วยชั่วคราวเท่านั้นเอง อย่างเก่งก็ไม่เกินร้อยปี จากนั้นก็จากกันไป ไม่มันจากเราก่อนเราก็จากเขาก่อน มันเป็นอนิจจังมันเป็นของชั่วคราวนั่นแหละเงินก็ชั่วคราวยศถาบรรดาศักดิ์ก็ชั่วคราวผัวเมียก็ชั่วคราวลูกหลานก็ชั่วคราวบริษัทบริวารก็ชั่วคราวมีแต่ของชั่วคราวทั้งนั้นแหละ มันมีความหมายขณะที่มีลมหายใจเข้าออกเท่านั้น หมดลมหายใจเข้าออกแล้วหมดความหมายกัน แต่ในขณะที่อยู่กันในขณะที่เกี่ยวข้องกันไม่ว่าจะเป็นเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ลูกผัวเมียอะไรต่ออะไรต่างๆนานาทั้งหลายเหล่านั้นจะมีประโยชน์แก่สรรสาระกับพ่อพวกเรามีศีลธรรมคู่เคียงไปกับการเกี่ยวข้อง เพราะนั้นชีวิตทุกชีวิตนั้นขาดศีลธรรมไม่ได้ ถ้าขาดศีลธรรมแล้วมันภัยอันตรายที่สุดเช่นว่าพวกเรานักเรานักศึกษาทั้งหลายพวกพากันขวนขวายแสวงหาวิชาความรู้ จะวิชาความรู้ในแผนกไหนสาขาไหนก็ตาม จะมีมากมายไก่กองตั้งแต่ปริญญาตรีหรือปริญญาเอกขนาดไหนเป็นด็อกเตอร์ขนาดไหนก็ตามถ้าหากไม่มีศีลธรรมคู่เคียงไปด้วยแล้ว ไอ้วิชาความรู้ไอ้ปริญญาต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นแหละ มันจะเป็นภัยอันตรายอย่างร้ายกาจมันจะเป็นเครื่องมือในการทำความชั่วได้อย่างคล่องแคล่วได้อย่างเฉลียวฉลาด แต่ถ้าหากมีศีลธรรมคู่เคียงไปด้วยแล้ว ไอ้วิชาความรู้หรือไอ้ไอ้ความเฉลียวฉลาดนั้นมีแต่นำเอาแต่ความสุขความเจริญมาสู่ตัวเองและผู้เกี่ยวข้อง เพราะนั้นชีวิตนั้นมันจึงจำเป็นจะต้องมีศีลธรรมคู่เคียงไปด้วย ศีลธรรมซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประกาศไว้อย่างสมบูรณ์ ถ้าพวกเราชาวพุทธ พากันให้ความสำคัญต่อการนำไปประพฤติปฏิบัติ อย่าเพียงแต่มากราบไหว้อย่าเพียงแต่การมานับถือ พระพุทธเจ้าทรงประกาศศาสนาไว้ไม่ได้ทรงประกาศศาสนาไว้ให้พวกเรากราบไหว้หรือนับถือหรือมาอ้อนวอนขอร้องให้มาเสกเต่าให้มาดลบันดาล ให้พวกเราเป็นอะไรตามที่เราปรารถนา ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วแล้วตอนนั้นแหละมันจะตายก็ไม่ได้อะไรเราจะไปคอยมันคอยให้บ่อน้ำสาธารณะมาเสกเต่ามาดลบันดาลให้เราร่มเย็นให้เราชุ่มชื้นให้เราอิ่มน้ำสำราญหมดเลย มันไม่ได้เราหลักขึ้นมาอาขึ้นมาดื่มสิเรานำมาประพฤติปฏิบัติสินำเอาศาสนธรรมของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติสิ นั่นแหละเราจะได้รับความสุขความเจริญอย่างแท้จริง แต่ศาสนาท่านอิ่มท่านพอท่านมีความสมบูรณ์อย่างยิ่งท่านไม่ได้ดีไม่ได้ดีไม่ได้เสื่อมอะไรไปกับการปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติของพวกเราเพราะฉะนั้นถ้าหากพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย เรามีโอกาสเกิดขึ้นมาในตระกูลของชาวพุทธเรามีโอกาสในการเกิดขึ้นมาในความเป็นพุทธ เรามีโอกาสเกิดขึ้นมาในท่ามกลางของศาสนาพุทธมีความสมบูรณ์ ถ้าพวกเรายังพากันงอมืองอเท้า พากันเพียงแต่กราบไหว้พากันเพียงแต่อ้อนวอน ขอร้องแล้ว ชีวิตของพวกเราสูญเปล่า จะมีแต่ความพลุงพลังมีแต่ความเล่าร้อนมีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาทั้งนั้นที่ปรารถนาความสุขแสวงหาความสุขแต่เราจะไม่เคยเจอความสุขเลย แต่ถ้าพวกเราท่านทั้งหลาย พากันน้อมนำตื่นตัวด้วยการนำเอาศีลธรรมนั้นมาประพฤติปฏิบัติเสียแต่บัดนี้ โดยเฉพาะการอบรมจิตอบรมใจของพวกเรา จะวันละเล็กวันละน้อยวันละมากอะไรก็ตามทำตามกำลังความสามารถของพวกเรา โดยเฉพาะ หากพวกเรา พากันอบรมจิตอบรมใจของเราให้มันหยุดนิ่ง แล้วใจของพวกเราจะมีกำลัง เปรียบประดุจเหมือนร่างกายของนักกีฬานี่แหละที่มันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดมันก็จะมีร่างกายที่มีกำลังถ้าเราอบรมจิตอบรมใจของเราให้หยุดนิ่ง จิตใจของเราจะมีกำลังดังเช่นพระพุทธเจ้าหรือสงฆ์สาวกอรหันต์ จากนั้นใจนั่นแหละจะเป็นประโยชน์แก่สรรสาระต่อตัวของตัวเองอย่างแท้จริงพื้นฐานเหล่านี้ก็ล้วนแต่นำเอาศีลธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแล้วชีวิตของพวกเราท่านทั้งหลายก็จะมีแต่ความสุขความเจริญเป็นของแน่นอนเพราะฉะนั้นในการอธิบายธรรมมานั้นก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาก็หวังใจว่าพวกเราท่านทั้งหลายคงจะให้ความสำคัญ แก่จิตที่จะมีความสุขอย่างแท้จริงนั้นมันอยู่ที่จิตแล้วก็น้อมนำเอาธรรมของพระพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติพวกเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญการอธิบายธรรมมานั้นก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติเอวังก็มีด้วยประการฉนี้